ก่อนจะนำไปเก็บหรือว่าแปรรูปจะต้องนำไปตากแดดให้แห้งก่อน หลังจากนั้นนะครับก็จะนำมาเข้าเครื่องสีเมล็ด แล้วนำเมล็ดถั่วเขียวไปตากแดดอีกครั้ง ให้เมล็ดถั่วเขียวนี่แห้งสนิท เพื่อเป็นการไล่ความชื้น และกันมอดกันแมลงด้วยครับ
อันนี้คือถั่วเขียวที่เราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืน เราแช่ไว้ทำไมทำไมต้องแช่ไว้ด้วย
แช่ไว้ให้มัน
พองเหรอ
พอง เพื่อที่เวลาเราเอามาโม่มันจะได้มีน้ำมีเนื้อ
อ่า
เนื้อแป้ง
ครับเนี่ยพอเราบดถั่วเขียวออกมาแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้ละเอียดละเอียด
ละเอียดละเอียด เป็นน้ำน้ำ
เป็นน้ำน้ำ
อ๋อ
ถั่วเขียวที่บดจนละเอียดแล้วนะครับ จะนำไปปั่นในเครื่องแยกกาก ให้เหลือแต่น้ำแป้งเลยนะครับ ซึ่งน้ำแป้งนี้นะฮะจะนำมาตั้งพักไว้ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวและตกตะกอน ก่อนนำมากรองด้วยผ้าขาว วางทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนนำไปตากในโรงเรือนครับ
น่ะอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือเรามาตากแบบว่าเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันกระจายให้ดีแล้วก็ตากไว้นานแค่ไหนครับ
ประมาณสามวันค่ะ
สามวัน
สามวันเพื่อที่จะให้มันไล่ความชื้นออกให้แป้งมันแห้งแบบแห้งสนิท
ก็อืม จ้ะ ตรงนี้ที่เห็นนะครับคือเป็นเครื่องนวดแป้ง
เราเราจะทำครั้งหนึ่งเจ็ดกิโลค่ะเจ็ดกิโลนี้เราจะแยกออกไปเพื่อที่จะไปผสมแป้งเปียกเหมือนจะเป็นตัวนำพาให้มันเป็นเส้นอะไรประมาณนี้
อ๋อเป็นหัวเชื้ออย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่อันนี้ก็นวดประมาณสามสิบนาที
ก็ต้องนวดไป หลังจากที่เรานวดแป้งถั่วเขียวจนได้ตามสูตรแล้วนะครับก็จะมาถึง
ตรงนี้คือเครื่องโรยเส้นค่ะ
เครื่องโรยเส้น
เครื่องโรยเส้นข้างล่างเราจะตั้งกระทะน้ำร้อนเดือดจัดเพื่อที่เส้นมันจะได้สุกสม่ำเสมอ
น้ำเดือดอ๋อ เออ เอาตัวแป้งที่เรานวดเนี่ยใส่ลงไปในในถังแล้วก็บีบลงมาฮะ
ในถัง ค่ะ
จนเป็นเส้นเป็นเส้นปุ๊บลงไปในน้ำ
ค่ะลงไปน้ำร้อน
ก็ ลงไปน้ำร้อนก็จะได้เป็นเส้นแล้ว
เป็นเส้นแล้วเราก็ต้องเอาไม้พายรีบกวักออกมาเพื่อที่จะมาพักในน้ำเย็น
ฮะ
แม่ๆนะครับจะรีบตักและกวักออกมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าหลายๆกะละมังเพื่อลดอุณหภูมิให้เย็นลง ซึ่งกะละมังสุดท้ายนะครับจะพักไว้ สิบ นาทีครับ
ลำเลียงใส่ถาดเพื่อที่จะไปเข้าตู้ฟรีซ
ครับ ให้แข็งเลยอ่ะ
ให้แข็งเลยค่ะฟรีซประมาณสามวัน
อ่า
มันจะเละไปเลย
เส้นมันยังมีความชื้นมันยังมีน้ำอยู่ในเส้นอยู่
ยังมี ใช่
ถ้าเราไปตากเลยเนี่ยมันเละแน่นอน
เละแน่นอน
ขั้นตอนการฟรีซนะครับ นอกจากจะทำให้เส้นวุ้นเส้นไม่เละเวลาตากแล้ว ยังเป็นการเพิ่มความเหนียว นุ่ม กรอบเด้ง ไม่ขาดง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของวุ้นเส้นจากถั่วเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งวุ้นเส้นบ้านนาผางนี้นะครับ สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่าง ซึ่งวันนี้นะครับ ทางกลุ่มแม่ๆก็ทำให้ผู้ได้ลองชิมด้วยครับ
มีทั้งยำวุ้นเส้นแล้วก็มีผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
แล้วอันนี้นี่ทำเป็นขนมเนี่ยเป็นขนมชั้นนะขนมชั้นเนี่ยมันดูความดึงเขานะดึงมากเลยนึกว่าเยลลี่อื คือรสสัมผัสนะครับ มันมีความละเอียดละลายไปเหมือนเหมือนเปียกปูน แต่เป็นเปียกปูนที่ไม่หนืดลิ้นอ่ะ มันมีความเด้งดึง มีความแบบเนียนแบบนี้นะครับ อร่อยเลยนะครับ มาดูวุ้นเส้นกันบ้างนะครับ มันอร่อยกว่านะ
มันอร่อยกว่า
มันอร่อยกว่าเยอะเลยนะครับ เหนียวหนึบมากแล้วเด้ง
ค่ะ
นี่คือความพิเศษของวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยดูสิ เนี่ยมันยังมีความเหนียวแน่นหนึบอยู่เลยอ่ะ คือเส้นเป็นเส้นเลยอ่ะเนี่ย รู้เลย
ซื้อเลยยี่สิบห้าบาทไม่แพง
อืม มันเหนียวแน่นหนึบ มันเด้ง มันกรอบ มีความเหมือนแบบกัดเข้าไปแล้วมันได้แบบกรึบกรึบอ่ะ เปิดโลกการกินวุ้นเส้นไปอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจอยากชิมวุ้นเส้นถั่วเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถสั่งซื้อได้แค่ห่อละ ยี่สิบห้า บาท มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ หรือใครที่อยากได้แป้งถั่วเขียวไปทำขนม ก็ติดต่อทางกลุ่มได้ตามเบอร์ที่บุ๊กขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ